สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year พศ 2569 ครับทหารไทยเราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจาก ด้านหลังครับ และคำอวยพรจาก คนชายแดนแนวหน้า ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีความสุข มากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในปี 2569 นะครับ นี่คือคำจากใจจากคนชายแดนครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ในนามของทหารชายแดน ขอสวัสดีปีใหม่ พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ และสุดท้าย ผมขอมอบของขวัญ ให้กับ ประชาชนคนไทยทุกท่านครับ ด้วยการส่งคืนพื้นที่ อธิปไตยของประเทศไทย เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยครับ สุดท้ายนี้ ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่า ผมจะทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ อย่างสุดความสามารถ เพื่อผืนแผ่นดินไทยของเรา สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคนไทยทุกคนกับผมในฐานะตัวแทน กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เนิน350ขอมอบของขวัญให้คนไทยโดยการยึด เนิน350ที่ถูกลุกล้ำอธิปไตย กลับคืนสู่พี่น้องคนไทยครับขอบคุณครับ
ให้คุณทองเชิญฉันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป